พาหนุ่มมื้อนี้มีเมนูหยังแง่
โอ้ช่างใหญ่
กุกไง
บรรยากาศคือเก่าแหละครับ5 ปีอยู่ไฮอยู่หน้า
แนวจวดที่สายแนวจวดพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับซ่องมีสู่ยางสู่แนวอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องมากับพานหนุ่มคือเก่าแล้วครับเจอกับพานหนุ่มั
สวัสดีคร บพ่อพี่น้องเบิ้งครับนี่หนู
พานหนุ่มครับได้หนูครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ทายพี่น้องมึงแง้มขึ้นครับหนูล้วนๆครับ
อัน ย่ำมันเศร้าอันย่ำเหนียวย่ำเว้นแมงข้ามย่ำแรงก็เป็นหนูนะครับ
พานหนุ่มมื้อนี้มีเมนูหยังแง่บอกพี่น้องมึงกันนะอีหยังก็
ภาษาโอ้ โอ้ยโอ้ยครับโอ้ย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 
อีหยังก็พอคุ้ยหยังพอคุ้ยโอ
โอ้ยโอ้ย
บอกว่าพี่จูดาคอนครับ
้ พี่โจดาคอนครับผมโจดาคอนครับ
อัน พี่
ไปเห็นเขาบอกว่าโอ้ช่างใหญ่โอ้ช่างใหญ่
เอาหยังก่อนนี่หยังเขาเอิ้นเมนูหยังก่อน
อันนี้เขาเรียกว่า
ไอ้โอพลโอพล
อบโพน
โอ้ยโอ้ยครับ
อบโพนโอ้ยโห้ย
บ้านเขาก็ว่าปิ้งปนปิ้งใส่บ่ใส่ออกหน้าครับหน้า
โอ้ยน้ำพานนุ่มกับตัวงี้ครับพี่น้องน้ำพานนุ่มถืออยู่นะป้า
นี่ อันนี้เอาแบบใส่ออกครับจังย่าง
โอ้หนูหน้าแท้ๆได้พี่น้องเด้อนี่เด้อ
แมนครับ อันนี้
หนูนาบ้านเรา
อบโพนครับบ้านเขาเอิ้นอบโพนโอ้ยโอ้ยยังนี่แหละครับยังของเพิ่นนี่แหละ
โอ้ยโอ้
ผมก็บ่เคยได้ยินหรอก แต่ว่าสิลองมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนี่ มันเป็นจังไดนี่เขาจากลองเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดกินมันแซ่บหลายว่าซั่น
แซ่บบ่ว่าแม่นบ่
แม่นครับ
มันผากเพื่อนเรามันสิติดจังได๋
นี่นะครับพี่น้องเขาเจียวอยู่ทงนะสินวลนะพี่น้องเด้อเอาเลยครับพูดรถเจียวตารางพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้เสียน ทายตอนเฮ็ดย่างให้เบิ่งซื่อครับเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวย่ำเว้นเดี๋ยว
ไล่คุบเลย
มีโอกาสก็สิไล่คุบให้เบิ่งดอกครับ
โอ้ยโจพี่โจดาคอนครับกุ๊กไง
บรรยากาศคือเก่าแหละครับ5 ปีอยู่ไฮอยู่หน้ามานอนตรงนอนท้ายเก่าแหละครับบ่ได้ขึ้นเฮียนง่ายดอกครับเกี่ยวเขาเนี่ย
หนาวหนาวด้วยความมืดครับพี่น้อง
แมนครับแมน
อากาศเย็นๆครับ
โอ้
รถเกี่ยวอ้อมข้างของแกพี่น้องเอ้ยรถเกี่ยวลายครับพี่นี่ เมนูจะแซ่บแต่ว่าครับพี่น้องโอ้ยมึงเนี่ยโอ้ยจะแซ่บครับพี่น้องเอาลืมตลาดแต่ละแนวจวดที่สายแนวจวดพี่น้อง
มา
โอ้ยขาดไม่ได้นะแม่น่ะนี่แหละครับพี่น้องเอาพานุ่มพานุ่ม้
โอ นี่แหละครับน้ำใสใจจริงบ่เคยตัวผู้ใดขาดบ่ได้แกแม่นแนวนี่แหละครับโอ้ย้นั่นมาแล้วนะครับนั่น
ของแก่ โอ ย อย่างล่ะ น้ำบ่
โอ้ยมาเสียบตายแห้งกันเนาะ
<laughs> คอนเสิร์ต
เฮ้ย
ออกไกลๆควันนะครับเด้อ
โอ้ต้องพี่ทานเนี่ยมันแดงครับพี่น้องโอ้ยพริกเลี้ยวพันไว้ ขนาดบาด สุดยอดมาเนี่ยเป็นไงพัน โอ้ยขนาดครับพี่น้อง
ขาเสียครับเขาเรียกว่าขาเสียโควิด
ขาเสียขาเสียโควิดโอ้ยมันขาได้อยู่บ่40 ดีกรีหนึ่ง
ขออภัยนะครับเด้ออยู่ทงอยู่ท่านั่น แมสก็ใส่อยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันดึกมันค่ำแล้วมันไม่มีผู้ใดมาหรอกครับก็เลยบ่ได้ใส่แมส
ครับพี่น้อง นี่นะครับมึงนะครับพี่น้องกำลังเหลืองครับพี่น้องเนี่ยผมโอ้ยบรรยากาศบ้านๆบรร้ยากาศไทยบ้านไทยนา
โอ ย
ไข่อ่องรองแดงๆแม่แบบ
ได้การ
ว่ามันม่วน อย่าเห็นมันไหม้เด้อหัวหน้า
แม่นครับ
หัวหน้า
มันสิเหลืองอุ้ยๆ คือปั้นข้าวจี่นี่แหละครับ เอาง่ายๆ ไป กันทาไข่กับปั้นข้าวจี่ทาไข่ โจดาค่อนครับ พี่โจดาค่อน
นี่ครับ ฉายาโจดาค่อน หันหน้ามาได้โจดาค่อน
หันหน้าไป
โอ้ย สุดยอดครับ ผมเป็นหยัง
เอาหันหน้าไป หันหน้าไป
นี่ครับ โจดาค่อน ยกโป้เลย โจดาค่อน กดไลค์นะ
ยกโป้นะ ยกโป้กัน โอ้
สุดยอดครับ
ย เหี่ยแตกพากๆ ครับ เป็นจังได
นี่ครับ พ่อครัวชัดเจนครับ โจดาค่อน
โจดาค่อน